เห็ดเริ่มออกแล้วนะคะเนี่ย แต่อันนี้คิดว่าเห็ดกินไม่ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงส่วนนี้มันชื้นนะคะ เห็ดก็เลยขึ้นเร็ว ดูสิคะน้ำไหลออกขึ้นลงมาจากภูเขา แต่ตรงนี้เป็นทางเดิน ถ้าฝนตกก็ น้ำเฉอะแฉะเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปดู ต่อนะคะ ดอกไม้ตรงโน้น เดินป่าอย่างนี้แหละค่ะ มีความสุขกับธรรมชาติ ดอกไม้สีสวยชูช่อ ชัดไหมเนี่ย พอถ่ายใกล้ๆก็ไม่ชัดเท่าไหร่ ก็ดูอย่างนี้ก็แล้วกันเนาะ สวย สีสันตามธรรมชาติ เดี๋ยวเราเดินต่อนะคะ ขึ้นไปตรงร่องนั้น ตามทางเดิน ไปด้วยกันค่ะ ไปค่ะ มาเดินป่าอย่างนี้ รองเท้าสำคัญนะคะ รองเท้าต้องรองเท้าเดิน ป่า และก็ไม่เปียกง่ายคือกันน้ำ ไม่จำเป็นต้องแพงนะคะ เอาที่ว่า คุณภาพเหมาะสม ก็พอ ปกติ ฉันซื้อตอนที่มันลดนะคะ ที่นี่ถ้าลดลดเยอะมาก 50-70% เลยล่ะค่ะ เพื่อที่เขาจะเอา รุ่นใหม่มา เนี่ยค่ะ ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวจะขึ้นไปต่อ ตรงนู้นตามกันไปค่ะ เดินป่าด้วยกันค่ะ พี่น้อง ตรงนี้สวยไหมคะเนี่ยริม ข้างทางเหมือนมีคนมาปลูกดอกไม้ไว้เลย ให้เราชม ดูสิคะ สีม่วง สีเหลือง สีขาว สีเหลืองนะคะฟันสิงโต แต่สีม่วงเนี่ย จำชื่อไม่ได้ เอ็นยืดก็ขึ้นมาเพียบเลยนะคะน่ะ เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่ง สีขาวขึ้นอย่างเงี้ย ต้นตำแยก็ขึ้นนะคะเนี่ย เดี๋ยวเอาป้ายชื่อ เขาที่ เราจะเดินขึ้นไปเนี่ยให้ดู มันเป็นภาษานอร์เวย์ค่ะ เนี่ย ชื่อเขานี่ โอสดอลโอเซน แล้วก็ อีกทางหนึ่งเป็นชี้ไปนู่น มันเป็น อีกที่หนึ่งแต่เราจะไปทางซ้ายมือ ตรงนี้สวยมากเลย เนี่ยค่ะ จะถึงยอดแล้วค่ะเนี่ยเห็นไหมคะเพื่อนกำลังขึ้น เนี่ยค่ะยอดสุดท้ายอยู่บนนู้นเห็นไหมคะมีคนอยู่สองคน กำลังขึ้นไปเนี่ยคือ จะถึงยอดแล้ว เหนื่อยนะคะมันเพราะมันขึ้น มัน ชันขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ไม่เหมือนลักษณะชันยกศอกไม่ใช่แบบนั้น แต่ก็ให้เหงื่อ เดี๋ยวคราวหลังจะพาไปดู หรือพาไปขึ้นเขาที่ไม่มีป่าเลยมีแต่ก้อนกรวดก้อนหิน เนี่ยตามไปนะคะเนี่ยเดี๋ยวตามเพื่อนไป มีความสุขค่ะ เดินป่า ยิ่งช่วงโคโรนาเนี่ย ก่อนถึงก็มีดอกไม้แซมอยู่เต็มเลยเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะอีกชนิดหนึ่ง อันนี้ ที่บ้านก็มีนะคะที่สวนหลังบ้าน แต่ที่นู่นเราต้องซื้อมาปลูกแต่ตรงนี้คิดว่ามีคนเอามาโรยแล้วก็เขาขึ้นเองตามธรรมชาติ อยู่เต็มเลย ดูสิคะเนี่ย สวยไหมคะสี ม่วงเหลืองขาว ม่วงเข้มม่วง สว่าง เดี๋ยวเราไปต่อค่ะ นี่ค่ะ สาวสลิงนี้ขึ้นไป สุดท้ายแล้วค่ะสลิง อันนี้ ก็จะถึงยอด ขึ้นโอ้ จะลื่นไหมเนี่ยเอายังไงมือเดียว 1 2 3ไปค่ะ Det er så fin. Så fin fra her. Utsikt. Ja. Oi, deilig.